รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เจ๊ใจดีเจ๊จะเลี้ยงข้าวคากิเน้นเนื้อเน้นหนังเน้นมัน เป็นจิ้งจกเหรอเป็นอะไร
จะบอกว่าจิ้งจกทักแล้วคนเขายังต้องหยุดเลยนะเจ๊นี่ผมทักนะกำลังกายเจ๊ก็ไม่ออก
ทำไมอ่ะ ก็แหม
ฮะพักผ่อนก็น้อย
ก็คือว่า
แก่ก็แก่แล้วเจ๊เนี่ยไม่ได้แก่เฉยๆนะแก่แรดเลยนะ
ไม่ต้องมาห่วง <laughs> ถ้าจะห่วงอย่างนี้ ถอดหน้ากากมาต่อยปากกันเลยดีกว่า ถ้าเธอไม่กินนะไม่ต้องมาพูดทางนั้นในนี้ฉันชวนคนที่กินฉันเชิญเขามาแล้วแล้วฉันก็เตรียมไว้ให้เขาแล้วกราบเรียนเชิญน้องเชียร์ที่คำพร เชียร์ที่คำพร เชียร์นี่ สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมกันคุณผู้ชมคะเปิดตลาดแล้ว พี่คำพรพี่คำพรไล่ฟัง
จ๋า โอ้โห
เจ๊ ชวนเขากินไอ้นี้ดูความเอ็นดูความยุ่ยของกระดูก
โอ้โห งานเอ็นเหรองานเอ็นแต่ชอบกินจริงๆ
โอ้ โหงานเอ็น
สายเอ็นนะสายเอ็นสายเอ็นนะสายเอ็น เดี๋ยวก่อนล้างมือก่อน
แล้ว
อย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ยชอบจริง
ไอ้งูพิษ
ชอบจริง
อย่างน้องเชียร์เนี่ยต้องยอมรับนะว่าเขาก็สายกินนะแต่ว่าอย่างขาหมูเนี่ยให้เขากินเพื่อคากงคากิเนี่ยเขากินได้
หอยกินมาก
เดี๋ยวนะ
แต่เขาอะเขากินแล้วเขาอะเขาสาย burn แต่เจ๊เนี่ยกินแล้วก็นอนอึดตะปืออยู่ในความฝันอย่างเงี้ย
มันไม่หยุดมันไม่ยกจะถามว่าทำไมกินแล้วตัวเท่านี้
อึดตะปือเลยเหรอ ว่า พื้นเพเป็นคนกินเก่งมากพอกินเก่งแล้วโอ้โหออกกล้องแล้วไม่ไหวแล้ว
จะมีนุ้ยนุ้ยหน่อยนึง
ทีวีไม่จอแบนแล้วทีวีจอบวมเลย <laughs> ก็ไม่ได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องทำงานก็หันมาดูแลหันมากินผลไม้กินอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าพออดอาหารนะกลายเป็นเราคิดผิดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือเรากินอาหารไม่หลากหลายมันไม่ครบ5หมู่
มันต้องกิน
อ๋อ
สองคือกินแต่ผลไม้มันมีแต่น้ำตาลเริ่มมาศึกษาละเริ่มอะไรละทำความเข้าใจมากขึ้นกินหลากหลายโปรตีนให้ถึงด้วยแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ออกกำลังกายอย่าวางงี้งั้นนะคุยกันไปเยอะๆเลยกินก่อน
เออว่ะเฮ้ยแต่อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจ๋าเขาหยุดไม่ได้จริงๆแต่เดี๋ยวจะส่งน้องเชียร์เนี่ยนะไปชิมซาลาเปาต่อครับเป็นซาลาเปาสูตรเด็ดต้นตำรับกว่า40ปีจากภูเก็ต
งั้นเราเลิกกิน
จะเป็นยังไงฝากให้เชียร์พาไปชิมที่ร้านปังเปาสามย่านมิตรทาวน์นั่น
อ๋อที่ใหม่ที่เดินที่ใหม่ไป
นะ ไปหน่อยไป
ร้านนี้นะคะคือร้านปังเปาค่ะจะบอกว่าต้นตำรับเนี่ยจากภูเก็ตเลยไส้มี12ไส้อยากกินแล้วแต่ว่าตอนนี้สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่ๆสุดหล่อทั้งสองท่านก่อนนะคะ
พี่รอกันอยู่พอดีเลย
พี่รออยู่เลยเหรอคะพี่
<laughs> ใช่แล้วครับ
เขาบอกว่าที่เนี่ยทีเด็ดมากเขาบอกว่า3ไส้ต้องกิน
ใช่แล้ว วันนี้พี่เตรียมให้เต็มที่เลยครับจุกๆ
ขนลุก พี่
แน่นๆ เต็มๆเชียร์
เอาให้จุกเลยนะ
เอาให้สุดๆเลยครับ
พูดเรื่องจุกทำเอาเชียร์ถึงกับขนลุกเลยทีเดียว เพราะพี่ประมลและพี่เจเจ้าของร้านปังเปา ร้านขายซาลาเปาสารพัดไส้ประยุกต์ ที่วันนี้สาวเชียร์จะต้องรับผิดชอบทั้งหมดที่วางอยู่ตรงหน้า
แป๊บนึงเดี๋ยวเชียร์ขออันนี้1ซองก่อนแป๊บนึง พี่อยากให้เชียร์เริ่มที่ไส้ไหนก่อน
ครับปูก้อนผัดผงกะหรี่
นุ่มจริงถ้าไม่กินแป้งจะเสียดายแป้งมากแล้วไส้คืออร่อยมาก
ผ่านไปแล้วหนึ่งกับปูผัดผงกะหรี่ไม่น่าเชื่อว่าอาหารคาวจะกลายมาเป็นไส้ซาลาเปาที่เลอค่าบอกเลยรสดีเด็ดเวอร์อย่ารอช้าไปหม่ำไส้ผักโขมแฮมชีสกันต่อเลยค่ะ
เฮ้ย
ครับ
มันเข้ากันมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่มันเนื้อทุเรียนชัดๆเลยอะค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับเส้น
เชียร์จะไม่หยุดอยู่แค่นี้แล้วค่ะ <laughs> อะไรอีกนะคะมาเลยค่ะ
ครับผมเป็นหมูสับไข่ต้มครับผมเป็นสูตร40 ปีครับ
ร้านเปิดเมื่อไหร่คะเชียร์มาอยู่นี่เลยได้ไหมคะ
ณ จุดนี้มีความอินสาวเชียร์มากค่ะเพราะนางสวมบทนางชิมได้สมบทบาทจริงๆต้องยอมรับว่าร้านนี้ไส้แน่นแป้งนุ่มอย่างกับแก้มเด็ก2 เดือนเลยเชียร์ไปดูกันว่าแป้งนุ่มๆแบบนี้เขาทำกันยังไง
เราก็จะทำการร่อนแป้งก่อน
มันต้องร่อนยังไงคะมันต้องร่อนยังไง
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ
ประมาณนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
แป้งเนียนแล้วค่ะพี่แป้งเนียนแล้ว
<laughs>
แหม่ที่พี่เขาให้ร่อนน่ะแป้งค่ะไม่ใช่เอวพี่เจจะใช้แป้งสาลีผสมกับผงฟูและร่อนให้ได้เนื้อที่เนียนละเอียดได้แป้งแล้วก็ไปผสมน้ำตาล
มีน้ำตาลทรายแดงกับมียีสต์นะครับเราจะผสม2ส่วนนี้เข้าด้วยกันนะครับใส่น้ำลงไป
ค่ะ อ๋อก็ใส่ทีเดียวเลยเหรอพี่น้ำอุ่นไหมคะ
ไม่ครับครับผม
อ๋อ
อันนี้เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่แป้งฟูออกมาแล้วนึ่งออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะออกเป็นเหมือนกับสีน้ำตาลอ่อนๆเดิมก็คือคุณพ่อผมทำซาลาเปาอยู่ที่ภูเก็ตครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้คุยกับคุณพ่อแล้วก็ได้ลองจดสูตรจดอะไรไว้แล้วก็มาลองทำดู
อืม
นะฮะหลังจากที่มาทำเนี่ยเราก็มาประยุกต์เพิ่มเติมเอาครับ
ค่ะ
พี่เจบอกว่าตามสูตรของคุณพ่อนั้นต้องพักแป้งให้ขึ้นฟูนานกว่า 4 ชั่วโมงถึงจะใช้ได้ช่วงพักแป้งเราก็ไปทำไส้หมูสับไข่ต้มซึ่งเป็นไส้ต้นตำรับของคุณพ่อกันค่ะ
พี่ไม่ได้ใช้ หมูสับเลยเหรอคือเราทำหมูสับไม่ใช่เหรอคะพี่
ใช่ครับก็คือเดี๋ยวเราจะต้องหมักเป็นหมูชิ้นแบบนี้ก่อนครับแล้วก็พอหมักแล้วก็ทิ้งไว้สักครู่แล้วเราถึงจะเอาไปบดครับเพื่อควบคุมคุณภาพ
มัน ค่ะ อ่าฮะ
พิถีพิถันยันการเลือกหมูซึ่งเขาจะใช้สันคอผสมกับซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นกระเทียมสับน้ำตาลทรายขาวผงพะโล้ซีอิ๊วดำคลุกเคล้าแล้วเอาไปเข้าเครื่องบดให้ละเอียดก่อนจะเอามาปั้นกับแป้งที่ขึ้นฟูสวยงามแบบ นี้
อันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะคะเรารักษาความสะอาดแน่นอนล้างมือทุกอย่างตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนที่เป็นขั้นตอนการปั้นจำเป็นต้องถอดถุงมือเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องไปนึ่งผ่านความร้อนก็ ทานได้ตักไส้นะคะ
ครับผม
ตักตรงนี้มาด้วย
อาจจะเยอะไปครับอันนั้น
อ๋อเหรอไข่ต้ม2นะคะแต่ตรงไข่ไว้ใช่ไหมคะ
ผม ครับคือคู่นี้เนี่ยก็จะอยู่ที่เดิม
อยู่อย่างนี้ค่ะ
ครับตัวที่ขยับคือมือด้านล่างที่จะคอยส่งซาลาเปาไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ
อ๋อ อ๋อนี่
เห็นไหมครับ
นี่แหละค่ะ
ก็
พี่คะเป็นซาลาเปาหน้าล้นไงคะ
ไป <laughs>
จบแค่นี้ได้ไหมคะ
เอ็นดูค่ะซาลาเปาหน้าล้นของสาวเชียร์งานนี้พี่เจต้องแก้ให้ค่ะไม่งั้นนึ่งไม่ได้ล้นเกินซึ่งเธอนั้นก็ไม่ละความพยายามแต่อย่างใด
นี่
ใช่ครับ
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็พยายามปิดให้มิด
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคอยู่นะ
<laughs>
หลังจากปั้นเสร็จก็พักแป้งที่ปั้นไว้ให้ขึ้นฟูอีกครึ่งชั่วโมงก่อนจะเอาไปนึ่งในซึ้งที่ร้อนได้ที่แล้วพี่เจบอกนึ่งประมาณ 10-15 นาทีก็จะได้กินซาลาเปาสูตรแป้งโบราณทั้งหอมทั้งนุ่มแล้วล่ะค่ะ
ประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ15นาทีครับ
15 นาที
ที่ครับผมที่น้ำร้อนเดือดนะครับ
ที่น้ำร้อนเดือดนะคะเดี๋ยวเจอกัน เลย
ครับ
ซาลาเปาที่เนี่ยเขาต้นตำรับมีสูตรโบราณนะพี่แต่ว่ามันจะมีแบบพวกไส้ปูผัดผงกะหรี่นะแล้วก็มีอะไรอ่ะที่เป็นผักโขมอบ
โบราณคืออนุ
พวกแฮมชีส
ชีสมี
ฮะ
ใช่ครับ
ทุเรียนด้วยคือแบบมี
ใช่ใช่
เดี๋ยว
หลายไส้ที่ไม่น่าจะเป็นซาลาเปาแต่มันอร่อยมาก
นี่
ขออนุญาตแหวกนะคะ
นี่ไงคะ
ปูผงกะหรี่ใช้เนื้อปูจริงๆเยอะแยะเลยไส้เยอะนะ
เป็นก้อนๆเลยอะคุณ
และเขาเสิร์ฟเขาขายอย่างนี้จริงๆ
เออ
อ๋อ
อย่างนี้ลูกเท่าไหร่คะพี่มมล
75 บาทครับ
โอ้โหปูขนาดนี้
นี่
มาดูของผมบ้างอะไรนะฮะ
ค่ะ
เป็นผักของแฮม
ผักขมแฮม
ผัก
ชีสครับ
ชีสครับ
ขมแฮมชีสนะครับนี่คุณ
อันนี้ไม่เคยเห็นมีที่อื่นเนาะไส้ปูผัดผงกะหรี่อร่อยมากอ่ะ
เนี่ย
แฮมชีสก็อร่อยค่ะ
จริงๆตั้งแต่เริ่มต้นนี่เรานำเอา
ที่เป็นไส้หมูสับ
นุ่ม
แป้งโบราณมาทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าตัวหมูต้นตำรับเนี่ยเป็นช่วงที่พอดีคุณพ่อคุณเจ
แต่
อร่อยไหมครับ
เสียครับท่านทั้งก่อนหน้านี้คือท่านจะช่วย
ค่ะ
consult เราตลอด
คือคุณพ่อก็จะช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ครับเวลาที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการทำหรืออะไรประมาณพวกนี้ครับ
เราก็เลยเหมือนทำตัวสูตรโบราณทั้งชิ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงคุณพ่อพี่เจครับ
มีหมั่นโถด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้
นี่ไงนี่เหรอ
หมั่นโถ
อย่างเหลืองนี่เป็นเนื้อตาลที่ทำในขนมตาลสีเขียวจะเป็นมัทฉะชาเขียวสีฟ้าเป็นอัญชันเป็นสตรอ
ค่ะ
นี่
เบอรี่แล้วก็เป็น charcoal
แม่เจ้า
ค่ะ
remix กับตัวอันนี้จะเป็นไข่เค็มอันนี้เป็นชาไทยแล้วก็เป็นชาเขียวครับ
ไข่เค็ม ชาไทย
โอ้โห
ส่วนตัวหมั่นโถเราเอาไปอบกับเนยอะครับผมก็
เพื่อให้มัน
นี่
จะเสิร์ฟใช่เป็นเมนู
ข้างนอกกรอบ
ยังไงพี่
ป๊าบเขาให้อันนั้นชาไทย
นี่ชาไทยนะครับคุณผู้
ชาไทยค่ะ
ครับผม
ชม หอมเชียวเจ๊
เพราะว่าการ
หอมไหม
create อาหารเก่ง
เห็นไหมมันโถเขาไม่ได้เป็นนึ่งอย่างเดียวนี่มีเนยมีไปอบให้มันกรอบนอกนุ่มใน
ครับ
จ้ะ
หอมเนย
ต้องลองไข่เค็มด้วยนะครับ
อุ้ยหอมจริง
ใช่ไหมลองไข่เค็มไข่เค็ม
หอมมาก ตายไปเลยจริงๆ
จากซาลาเปาแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับที่ร้านเนี่ยยังมีอาหารพื้นเมืองภูเก็ตนะที่บอกเลยนะว่าในกรุงเทพเนี่ยหากินได้ยากมากจะเป็นอะไรช่วงหน้ามาชิมกันต่อครับ
ใช่ใช่ใช่
ตลาดสดพระราม 4